สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโปรตอนเซฟวี่ปี 2010 ตัวท็อปนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า สีดำสวยใสทั้งคัน มาดูรอบๆคันกันครับ สีสวยทั้งคัน เงาเงาหน้าหลังเดิมไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วม 100%ครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ภายในสภาพดีนะครับ เบาะหนัง แอร์แบ็กคู่หน้าครับ วิทยุเดิมโรงงาน เลขไมล์ 190,000ครับ ไม่แท้นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง สตาร์ทเครื่องแล้วครับ นิ่งๆ โอเคครับ ถ้าใครสนใจโทรสอบถามได้ครับ 0622565562 สวัสดีครับ